สบายดีสบายดีกันเบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกทุกคนเข้าสู่ช่องของลี่สาวลาวล้องชานเนาะก่อนอื่นเมิดกะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของลี่สาวลาวล้องชานนี้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเคคลิปนี้น้องลี่กะดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปนั่นแหละเนาะกะสิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนาะ หลังจากที่จบม.7 มาเนาะก็มีหลายๆคนที่ถามน้องลี่ว่าเป็นหยังคือ เป็นหยังคือสิไปเรียนหยังสิไปเรียนหยังสิไปเรียนอยู่ไสอยากเรียนหยังสิไปเรียนสาขาใด บ่ไปเรียนหวาสิเฮ็ดหยัง เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้เลย <laughs> กะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะมาตอบให้เนาะกะหลังจากที่น้องลี่ลงคลิปไปเส็งเนาะกะมีหลายๆคนที่ถามว่าน้องลี่ไปเรียนหยังไปเส็งหยังเนาะแล้วก็น้องลี่ขอทุนไปเนาะขอทุนไปเรียนไทยก็มีคนถามมาว่าได้บ่ หรือว่าเป็นแนวใดเนาะกะ แล้วก็ไปเส็งอยู่เวียงหั้นกะมีคนถามว่าติดบ่หรือว่าแนวใดเนาะกะน้องลี่ก็จะมาตอบให้คลิปนี้เลยเนาะกะตัวที่ไปเส็งอยู่เวียงหั้นเนาะกะยังบ่ฮู้เทื่อว่าติดหรือหยังเนาะก็คือเพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งซึ่งสายที่น้องลี่ไปเรียนหั้นก็คือเป็นมหาลัยของเอกชนเนาะกะน้องลี่เรียนน้องลี่ไปเส็งหั้นเส็งเข้าสายภาษาอังกฤษชั้นสูงเนาะ กะยังบ่ฮู้เทื่อเนาะว่าติดบ่แล้วก็มีหลายคนถามมาว่าอยากไปเรียนหยังตัวนี้น้องลี่ยังตอบบ่ได้เด้อยังบ่ฮู้ว่าใจตัวเองหรือว่าตัวเองนี่นะมีพรสวรรค์ทางด้านใดน้องลี่ก็เลยว่ายังบ่ทันตอบไปว่าอยากเรียนหยังเป็นพิเศษสินะแล้วก็ ถามว่าไปขอทุนไปเรียนอยู่ไทยหั้นได้บ่ก็อันนี้ก็ยังบ่ทันรู้คือกันเนาะทุกคนแล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆคนที่แบบ ให้กำลังใจน้องลี่มาโดยตลอดเด้อจนตอนนี้น้องลี่ได้เงิน YouTube แล้วเนาะ กะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะมาตอบให้ทุกๆคนหายสงสัยเลยเนาะว่าเป็นหยังน้องลี่คือบ่ไปเส็งเข้ามซเนาะก็คือน้องลี่ยกมาอยู่3สาเหตุด้วยกันเนาะซึ่ง น้องลี่ตัดสินใจละว่า ปีนี้น้องลี่จะบ่ไปเรียนเนาะทุกคนโดยมีอยู่3สาเหตุที่บ่ไปภายในปีนี้ ก็คือ สาเหตุที่1เนาะ สาเหตุที่1ก็คือเรื่องครอบครัวเนาะเรื่องครอบครัวก็คือแบบหลังจากที่น้องลี่จบม.7 มาเนาะพ่อก็ได้ถามว่าอยากไปเรียนบ่ปีนี้นะแล้วก็มักหยังสิไปเรียนหยังเนาะน้องลี่ก็บ่ได้ตอบเนาะว่าสิไปเรียนหยังหั้นน้องลี่บ่ได้ตอบแต่ว่าสิไปเรียนบ่น้องลี่ก็ว่าไป แล้วเพราะว่าปีนี้หั้นยังบ่ทันพร้อมเนาะเศรษฐกิจครอบครัวเรื่องครอบครัวแบบยังยุ่งหลายแล้วก็เลยว่ายังบ่ทันอยากให้ไป ซึ่งพ่อก็แนะนำให้ไปปีหน้าเนาะบ่แม่นว่าสิบ่ให้เรียนเลยพ่ออยากให้ไปปีหน้า เพราะว่าปีนี้หั้นครอบครัวเราค่อนข้างว่ามีเรื่องหลายแล้วก็เลยว่าบ่อยากให้ไป เศรษฐกิจทางการเงินเราบ่พร้อมเนาะแล้วก็เลยว่าพ่อก็ถามน้องลี่อีกว่า ถ้าน้องลี่ไปเรียนนี่นะน้องลี่สิเฮ็ดจั่งใดน้องลี่ส่งตัวเองเรียนได้บ่เนาะต่อจ่ายค่าทอกค่าเทอมหั้นน่ะน้องลี่ก็ยังบ่รู้เลยเนาะเพราะว่าตอนนั้นยังบ่ได้เงิน YouTube เด้เนาะน้องลี่ก็ยังบ่ได้ตอบเนาะก็จนมาฮอดตอนนี้ก็พ่อก็ยังถามอยู่ว่าสิไปเรียนบ่เนาะซึ่งน้องลี่ก็ตอบว่าบ่ไปแล้วเนาะภายในปีนี้หั้นน่ะบ่ไปแล้ว ถ้าเป็นปีหน้าแล้วถ้าปีหน้าเบิ่งเนาะนั่นก็สาเหตุที่หนึ่งก็คือเรื่องปัญหาเรื่องครอบครัว สาเหตุที่สองก็คือเรื่องพยาธิโควิดนี่แหละเนาะพยาธิโควิดก็แบบอยู่ลาวก็ค่อนข้างว่ายังระบาดหนักอยู่เนาะสำหรับอยู่ลาวแล้วก็เฮ็ดให้แบบวิทยาลัยหรือมหาลัยต่างๆก็แบบเรียนเปิดเรียนอยู่เนาะแต่ว่าแบบยังน้องลี่บ่อยากไปเรียนญ้อนว่าย้านแบบเรียนไปแล้วสิพักกลางปีพักกลางเทอมหั้นนะแล้วก็เลยว่าบ่อยากไป เพราะว่าถ้าไปเรียนภายในปีนี้ลาเรียนไปเรียนไปละเพิ่นพักเพิ่นโจะสินะโจะเป็น 4-5 เดือนแล้วจึงไปเรียนต่อจั่งซี้มันก็แล้วเรียนออนไลน์เอาสินะมันก็จะเฮ็ดให้เราเรียนบ่ได้เต็มที่บ่ได้ตามจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ว่าสิเรียนให้มันได้ส่ำนี้ลาย้านมันล้มเหลวในการแผนตั้งแผนของเราหั้นนะจุดประสงค์ของเราหั้นนะย้านมันล้มแล้วน้องลี่ก็เลยว่าเลือกว่าบ่ไป เพราะว่าย้านคือเว้าหั้นแหละย้านเพิ่นพักย้านเพิ่นปิดย้านได้เรียนออนไลน์เนาะน้องลี่ไปเซ็งให้ก็เซ็งไว้ซื่อๆดอกเซ็งซื่อๆแต่น่าจะบ่ไปเนาะนั่นก็สาเหตุที่สองสาเหตุที่สามก็คือเรื่อง YouTube เนาะซึ่งน้องลี่ก็หาก็ได้เงิน2-3มื้อมื้อวานมื้อซืนนี่แหละเนาะได้เงินหาก็ได้เงิน YouTube แล้วทีนี้น้องลี่ก็คิดไปคิดมาเนาะว่าน้องลี่หั้นอยากเฮ็ด YouTube แบบเต็มโตเนาะสาเหตุที่สามเนาะปีนี้หั้นนะภายในปีนี้หั้นนะน้องลี่อยากเฮ็ด YouTube แบบเต็มโต ซึ่งที่ผ่านมาหั้นยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิป ยังบ่ทันได้ใส่ใจกับเรื่อง YouTube นี่เต็มโตปานใดแบบเฮ็ดอยู่ในช่วงระยะนั้นก็คือเรียนเนาะยังเรียนอยู่ม.ปลาย หลังจากที่จบม.ปลายมาก็คือมีพยาธิโควิดแล้วก็ขานั่นขานี้ยังบ่ทันได้ลงมือกับมันโดยตรงปานใดเนาะแล้วน้องลี่ก็เลยคิดว่าอยากเฮ็ดให้มันเต็มที่ภายในปีหนึ่งถ้ามันได้ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้น้องลี่ก็จะลงมือแบบเต็มที่อีกต่อไปล่ะเรื่องเรียนหั้นก็เรียนเนาะเรียนบ่แม่นว่าบ่เรียนเด้อเรื่องเรียนหั้นก็เรียนแต่ก็สิเฮ็ด YouTube แบบเต็มโตไปนำแบบใส่ใจมันไปนำเลย ถ้าแบบมันบ่เป็นไปตามที่อันเราตั้งเป้าไว้หั้นนะบ่บรรลุตามที่เราตั้งเป้าไว้น้องลี่ก็จะเงี่ยงไปทางเรียนหั้นหลายกว่าเนาะแบบ ตั้งจุดประสงค์ไปในทางที่เรียนหั้นหลายกว่าเรียนให้เน้นหนักเรียนให้ได้แล้วก็แบบ ตั้งจุดประสงค์ไว้ มีความหวังทางด้านเรียนหั้นหลายกว่าหวังว่าจะเฮ็ดเวียกกับสิ่งที่เราเรียนหั้นหลายกว่าเนาะซึ่งตอนนี้น้องลี่ก็ยังบ่ทันได้ แบบ ยังบ่ทันมีอันใดมัก 100% ในณตอนนี้ เนาะยังบ่ทันมีอันใดบ่งบอกว่าน้องลี่ มักสายนั้นมีพรสวรรค์ทางด้าน นี้เนาะยังบ่ทันมีเทื่อเด้อทุกคนยังน้องลี่ยังบ่ทันค้นพบตัวเองเทื่อซึ่งในตอนนี้น้องลี่ก็มัก เนาะมักการเฮ็ด YouTube นี่ก็มักแต่บ่ได้ 100% บ่ได้มัก 100% เนาะ ค่ะมักอยู่ประมาณ 80 นี่แหละเนาะ 80% นี้เอาไว้กับ YouTube เนาะในณตอนนี้ความรู้สึกของน้องลี่ อีก 20% ก็คือมักเรื่องการขายออนไลน์เนาะในณตอนนี้นะ ล่ะอนาคตก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิเป็นจั่งใดซึ่งตอนนี้ภายในปีนี้น้องลี่วางแผนไว้ว่าถ้าเฮ็ด YouTube นี่นะเฮ็ด YouTube แบบเต็มตัวนี่นะน้องลี่จะควบคู่ไปกับการขายออนไลน์นำเพราะว่าตอนนี้น้องลี่มักการขายออนไลน์ 20% แม่นบ่แล้วก็เฮ็ด YouTube 80% เนาะ ยังบ่ทันแบบสิให้มักออนไลน์เลย 100% ก็บ่ยังบ่ทันมักเทื่อเนาะเพราะว่าเป็นหยังถ้าถามว่าเป็นหยังน้องลี่คือมักออนไลน์มักการขายออนไลน์นะขายเครื่องออนไลน์นะกะซึ่งน้องลี่ได้ขายมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่อยู่ม.3 เนาะม.3 น้องลี่เริ่มขายออนไลน์มาจนมาฮอดม.5 ม.5 น้องลี่หยุดหน่อยนึงเนื่องจากว่าได้ไปเรียนเพิ่มเรียนพิเศษเนาะหยุดหน่อยนึงหลังจาก เรียนพิเศษน้องลี่ก็เริ่มแบบ แบ่งเวลาแล้วก็เอาเวลาเรียนต่างหากเวลาขายออนไลน์ต่างหากแล้วทีนี้หลังจากขายมาขายมาละจนฮอดม.7 เนาะมาฮอดม.7 น้องลี่ก็เริ่มเซาแล้วก็มาเฮ็ด YouTube มาเฮ็ด YouTube นำเอื้อยเนาะเริ่มเฮ็ด YouTube นำเอื้อยแล้วน้องลี่ก็ได้เซาการขายออนไลน์แล้วก็มาเริ่มแบบเฮ็ด YouTube นี่แล้วก็เซาเลยเนาะก็คือเป็นหยังคือมักน้องลี่ได้ เป็นคนที่แบบขายมาตั้งแต่น้อยแล้วนะแล้วก็เลยว่ามัก เนาะเพราะว่ามักแบบใดก็คือว่ามักบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือมักแบบ ใจมักหั้นนะทุกคนถ้าเราเฮ็ดอันใดที่เรามักเราสิบ่เมื่อยแม่นบ่ถ้าเราเฮ็ดอันใดที่เราบ่มักเราก็สิเมื่อยเนาะตามที่น้องลี่คิด ถ้าถามว่าเฮ็ด YouTube ปัจจุบันนี้เมื่อยบ่ก็เมื่อยเนาะทุกคนมันบ่ได้ง่ายเด้อ เมื่อยหลาย ตั้งแต่น้องลี่เฮ็ดมา5เดือนนี้เนาะ5เดือนนี้ก็มีเคยท้ออยู่2เทื่อเนาะเคยท้ออยู่2เทื่อก็คือแบบ ตอนที่1ก็คือไปถ่ายคลิปเนาะไปเลาะถ่ายคลิปมาแล้วเมื่อย แบบการเดินทางนะมันเมื่อยแล้วก็เฮ็ดให้เราท้อแบบมันบ่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังหั้นนะแล้วก็เลยว่าท้อลา มาท้อเทื่อที่2ก็คือแบบ อีหยังก็ ยอดวิวตกเนาะช่วงนั้นยอดวิวตกแล้วก็แบบ อีหยังผู้ติดตามเราตอนนั้นมันก็ยังบ่หลายเดะเนาะแล้วมันก็แบบ เฮ็ดให้เราบ่อันเป็นไปตามที่เราตั้งไว้หั้นนะแล้วน้องลี่ก็เลยว่าท้อแล้วก็เลยว่าเฮ็ดให้แบบ บ่มักทาง YouTube ปานใดซึ่งช่วงหนึ่งหั้นน้องลี่อันมักเนาะมัก YouTube 100% ซึ่งเฮ็ดมาระยะหนึ่งก็เราน่าจะเฮ็ดหยังบ่ดีพอบ่หรือว่าแนวใดเนาะมันก็เฮ็ดให้แบบบ่เป็นไปตามที่เราหวังไว้แล้วก็เลยเฮ็ดให้น้องลี่หั้นคิดได้เนาะว่าการเฮ็ด YouTube นี่มันบ่สามารถเป็นอาชีพหลักได้เพราะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งคนก็ต้องเซาเบิ่งเรา เพราะว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งเราได้ตลอดไปดอกเนาะรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องรุ่นนุ่งก็ยังสิมีคนพัฒนามีคนเก่งกว่าเราเฮ็ดได้ดีกว่าเราก็อาจจะมีเนาะถ้าคิดไปในทางที่ลบถ้าคิดไปในทางที่บวกก็เราเฮ็ดของเราคนติดตามก็น่าจะเบิ่งเราก็ แล้วแต่ความคิดไผลาวเนาะแต่บางคนก็เอาอาชีพนี้เป็นหลักก็ เป็นไปได้เนาะสำหรับน้องลี่เองคิดว่าแบบอาชีพนี้บ่สามารถเป็นอาชีพหลักได้โดยการเฮ็ด YouTube นี่นะบ่สามารถเป็นอาชีพหลักได้ซึ่งในมื้อหนึ่งเนาะเราก็ต้องได้แบบมีลูกมีครอบครัวมีภาระหน้าที่หลายอันหลายแนวซึ่งเราบ่สามารถมาจับกล้องถ่ายคลิปบ่สามารถไปนั่นบ่สามารถไปนี่ได้โดยตัวเองเนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังโสดอยู่ดีเนาะเราก็สามารถไปนั่นไปนี่ได้ตามใจมัก แล้วพอมื้อหนึ่งเรามีภาระเราก็บ่สามารถไปแบบนั้นได้แล้วแล้วก็เลยเฮ็ดให้น้องลี่ว่า บ่ได้ตั้งเป้าหมายทางด้าน YouTube นี่หลายปานใดเนาะก็เลยว่าไปตั้งทางด้านอื่นหลายกว่าเนาะแบบ YouTube นี่ก็บ่ได้ว่าสิปะดอกเนาะถ้ามันเป็นไปตามที่น้องลี่ตั้งจุดประสงค์ไว้น้องลี่ก็จะเฮ็ดให้มันให้เต็มที่เนาะ ก็ สำหรับ คนที่อยากตั้งช่องใหม่ๆน้องลี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะก็คือมีหลายๆคนอยู่ดอกแชทมาถามน้องลี่เนาะว่าเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube นี่แหละเนาะน้องลี่ก็บอกปรึกษาเนาะให้คำปรึกษาว่ามันบ่ได้ง่ายมันต้องได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คิดคอนเทนต์นั่นนี่หลายอันหลายแนวเนาะน้องลี่ก็ได้บอกเพิ่นไปเนาะ โอเคจั่งใดก็สู้ๆเนาะก่อนน้องลี่สิมีผู้ติดตามได้ขนาดนี้เนาะสำหรับน้องลี่แฮงอะเนาะน้องลี่ก็ภูมิใจในตัวเองหลายที่เฮ็ดได้แบบนี้เนาะกะ บ่คิดว่าตัวเองกะสิเฮ็ดได้ส่ำนี้ในระยะเวลา5เดือนส่ำนี้เนาะจั่งใดก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามช่องของลี่สาวลาวล้องชานแล้วก็คอยเบิ่งคอยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเด้อแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนาะน้องลี่ก็ขอขอบคุณหลายๆโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของลี่สาวลาวล้องชานนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย